แล้วแบบน่ากลัวมาก
ขอกินหน่อย
เอาอันนี้ไปยังอะลูกผักเนี่ย เนี่ยผักเนี่ยทัน ผักกาด
กระต่ายกินผักลูก ไม่กินขนมปังค่ะ
ในกรงนู้นน้องเทน่ะ
ฉันปล่อยให้ความคิดถึงล่องลอยไปไหน
กินยากเลยว่ะ
ฉันนั้นได้
ไม่ได้ <laughs> ที่แครอท ฮะ มันหลับ นั่นน่ะตามันหลับอยู่ หิวหิวหิว
แบ่งๆกันไปแบ่งๆกันไป เอาแบ่งๆกันไป
น่ะในกรงน้อยเนี่ย ไอเธอ เธอหมดยังอ้าปากดิอ้าปากดิ หมดแล้วทิ้งนะคะ ทิ้งนะคะ อมไว้อยู่นั่นน่ะ
หนูมันเรียกแล้วน่ะ
เอาดิเอาไปไหน
เนี่ยมันเรียกนะ
เจ็บจับเจ็บจับเลยเธอวะ ใจเย็นพอก่อนพอก่อน
ตัวนู้นตัวนู้นมันเด็กแล้วดูขนมันก็ปัดไป
เดินมา แบ่งการลูก พอ
ชกชก ชกชก โอ้มันหิวเว้ยมันหิว
เฮ้ยทำไมมาทำไมมารยาทดีจังนะถอยออกมาน้องเพ
เดี๋ยวดูดแขนแพรวาเข้าไปหรอก
น้องเพถอยออกมา ถอยออก มือก็ไม่วาง ให้ขาเกี่ยว
กินหญ้าด้วยเหรอ
ฮะ ลูกจับขวดดีๆที่ลูกลูกจับขวดดีๆที่จับตูดขวดดีๆให้น้องมั่ง
อะไรก็กินไป กินได้กินไป
เนี่ย
เขาอ่ะ เจียมัว
ฮะเอาตัวเมียไงไม่มีเขา
นี่หนูต้องจับตรงนี้สิ
เฮ้ย
มองไม่เห็นนะไอ้นั่น
เฮ้ย
จะเล่นแพะบ้านเราตัวเล็กกว่านี้อีก
เฮ้ย เห็นปากไหมเห็นปากไหม ปลามาน่ะแบบ มันโผล่หัวยาวลูกน่ากลัว ไอ้จังเอาให้ทางนู้นมั้งพี่น่ะ
ออกมาไกลจัง
ขอยื่นขอยาว
หาคนเนี่ยนะ หนู เห็นไหมมันฉี่ไม่เห็นอายหันหน้าเข้าหาน้าด้วย
ไม่เห็นบอกว่าอายเลย
เออ
อย่าไปอยู่ใกล้
มันไม่เห็นอายนะ